อ่ะกับ
ใช่เพิ่งวันเกิดที่ผ่านมาไม่กี่วันนี้เองใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับปีนี้
สิบแปดปีค่ะ <laughs> อายุสิบแปดปี
อ่า
ใช่เพื่อนเพื่อนอุ๊บ คือเอาจริงๆมันเป็นปีที่เราแบบว่า happy มากๆเพราะว่าทุกคนรอบตัวเราน่ารักมากๆทุกคนจัดเซอร์ไพรส์ให้ให้ไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยแบบทุกคนดูแลดีมากก็เลยรู้สึกว่าแบบเป็นปีที่ดีนะคะ อ๋อ <laughs> เดี๋ยวมีอีกค่ะยังไม่หมดยังไม่หมดชุดว่ายน้ำเดี๋ยวมาอีก <laughs> จริงๆแล้วอ่ะกวางอ่ะได้มาจากกลุ่มแก๊งตัวแสบเนี่ยห้าชุด แล้วก็ได้มาเพิ่มอีกจากพี่เมย์พิชชนาธเอามาให้อีกประมาณเกือบสิบ เขาบอกว่าเดี๋ยวเอาไปใช้ให้คอนเทนต์ให้หมดเลยใช่ใช่ อีกหลายทริปเลยค่ะ book ถึงสิ้นปีเลย
กลายว่าคนมองว่าเราแบบเซ็กซี่แบบสุดๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นดาวเซ็กซี่อะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ ไม่คือมันไม่มันไม่ใช่มันไม่ใช่เรียกว่าดาวเซ็กซี่หรอกคือจริงๆมันเป็นความชอบของเราแต่เวลาที่เราลงเราก็ลงมาให้มันดูแบบโป๊มากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ความชอบของเราอะเนาะเราออกกำลังกายมาเราเพิ่งเกิดมาเพิ่งเคยมีร่องสิบเอ็ดเราก็อยากโชว์ว่า
เรียกว่าก่อนลงรูปก็คือแบบต้องเช็คก่อนไหมว่าหลุดตรงไหนไหมอะไรยังไงไหมกวาง
<laughs> มันก็ต้องมีเชงบ้างตุงบ้างเหมยตูนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยให้มันน่ารักน่ารักใช่ใช่
เออ ลงรูปอย่างเงี้ยมันมีพวกโรคจิตอะไรอย่างเงี้ยส่งข้อความมาไหมกวางเออ
อุ้ยเยอะมาก เยอะมากบางทีส่งมากวางเขาส่งมาบางทีกวางก็ยิงมุกกลับอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าแบบแล้วก็บอกเลย
เออ
บางทีคือถ้าเราถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าเวลาเราลงรูปอย่างเงี้ยมันต้องรู้อยู่แล้วว่าอะไรจะตามมาเพราะฉะนั้นมันต้องมีวิธีรับมือต่างกันใช่
มีมีแบบรุนแรงสุดไหม
หุยมีส่งรูปโป๊ตัวเองมาเลยอ่ะ
เออแล้วเราแซวเขากลับไปว่าไงอ่ะ
เราก็บอกว่าหืมอย่างเงี้ยอย่าส่งมาเลย <laughs> แล้วก็บล็อก ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าเราไปซีเรียสกับมันอ่ะมันก็จะกลายเป็นว่าเหมือนมันก็จะเป็นปมของเราไปเลยซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าเรามาทางนี้มันก็ต้องมีมาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็อย่าไปซีเรียสกับมัน
บอกว่าเป็นการคุกคามไหม
จริงๆแล้วมันก็คือการคุกคามแหละแต่ว่าเราก็มีสิทธิ์ในการรับมือของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนอาจจะโกรธบางคนอาจจะไปแจ้งความบางมันแล้วแต่คนน่ะแต่ว่าอย่างสำหรับสำหรับตัวกวางอะกวางให้มองมันเป็นเรื่องที่ไม่ซีเรียสแต่ว่ากวางก็ไม่ได้ชอบนะไม่มีผู้หญิงคนไหนอยากโดนไม่มีผู้หญิงผู้หญิงคนไหนอยากเจอเรื่องแบบนี้ อะไรนะคะ
เลี้ยงดูอะไรเงี้ย
เคยมีเคยมีเคยมีตอนช่วง The Face แรกๆเลยแต่แต่ช่วงเนี้ยไม่ได้มีเพราะว่าเลี้ยงดูตัวเองได้ <laughs> ใช่ใช่
เนี่ยนะตอนนั้นเขาเสนอมาเท่าไหร่อะกวาง
อะไรนะคะ
ณตอนนั้นเขาเสนอมาเท่าไหร่ว่าแบบให้เดือนละเท่าไหร่
เคยส่งมาใน Facebook แบบชวนไปทริปต่างจังหวัด
เออ
แล้วก็บอกว่าไปทริปต่างจังหวัดสามวันให้วันละห้าหมื่น
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยช่วง The Face แรกๆกวางก็เลยแบบมาใครจะไปน่ากลัว
เออ แต่ทริปทะเลคนก็ไปโฟกัสความสัมพันธ์กับโมด
ใช่ อ๋อกับโมสคือคือจริงๆอ่ะกวางกับโมสอ่ะ
เออ
คือจริงๆเหมือนเรารู้จักกันมาก่อนอยู่แล้วเพราะว่าพี่สาวโมสอ่ะเป็นสนิทกับกวาง ใช่เราเรียนในคอร์สเรียนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยได้มีโอกาสมาทำงานกับโมสซึ่งคือจริงๆมันคือมันคือ เขาเรียกมันเป็นเรียลลิตี
ถ่ายรายการ
้ ใช่ถ่ายรายการ We Got Married ค่ะก็คือเป็นเวอร์ชั่นของไทยใช่
แต่ดูภาพมันดูสนิทสนิทสนิทแบบสนิทสนิท
<laughs> ไม่แต่ว่าแบบคือเหมือนเหมือนคนที่มันได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในไม่ว่าจะเป็นในรายการหรือว่าอะไรอ่ะบางทีมันคุยกันแล้วคลิกมันคุยกันแล้วมันสนุกมันก็แบบมันก็ภาพมันก็ออกมาอย่างนั้น
โอกาสพัฒนามีไหม
อะไรนะคะ
พัฒนาเพิ่มเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ไปตามดูในรายการดีกว่า
อ่าอะไรกันเหมือนจะมีหอมมีอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหม
มีแบบนอกจออะไรไหมคะ
<laughs> นี่
ใกล้ชิดไหมคะ
โดนโดนโดนยุโดนยุมากกว่านิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย ใช่ใช่
พอเป็นข่าวรู้สึกยังไงบ้างคะแบบจีบกันอะไรอย่างงี้
เอาจริงๆแม่ตกใจมาก
เออ
แม่คิดว่ามีแฟนเพราะบอกแม่มาตลอดสามปีนี้ไม่เคยมีแฟนเลย
ค่ะ
แล้วแม่ก็แบบเฮ้ยใครใครโทรใครแบบเป็นแฟนกับใครอะไรอย่างเงี้ยกวางก็บอกว่าแบบแม่จริงๆไม่ใช่ถ่ายรายการแม่แบบทำไมมีแฟนไม่ยอมพาเขาบ้านอะไรอย่างเงี้ย
แม่ก็ไม่รู้จัก ท่าจีบเราจริงจัง
อะไรนะคะ
เขามีทีท่าจีบเรา
ไม่ขนาดนั้นเขาเป็นคนน่ารักเป็นคนน่ารัก
คือยังไงก็ไม่มีโอกาสที่จะอินมานอกจอเหรอ
คือจริงๆก็เป็นเพื่อนกันนี่แหละค่ะใช่น่ารักน่ารัก
แต่เราชอบไหมแบบผู้ชายแบบมอสเราชอบไหม
หรือเขาเก่ง
จริงๆเขาก็ติดติดดีนะบางทีก็แบบเราก็จะงงว่าเขาคิดอะไรอยู่คือเขาจะมีความติดในตัวของเขาอะแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าแบบเออเออบางทีเขาก็มีมุมน่ารักอะบางทีคนที่ไม่สนใจมากแต่พอทำอะไรให้อย่างหนึ่งอะมันจะมีความน่ารักของเขาใช่
เราก็ดูแบบว่าปลื้มๆเขาอยู่นิดนึงเนาะจาก
อะไรนะคะ
เราอะไปปลื้ม
คือจะพูดยังไงดีคือมันมันเป็นงานที่ทำให้จิ้นกัน <laughs> แล้วเราก็รู้สึกว่า
ประทับใจในตัวเขา
อ่ะเขาก็น่ารักดีแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็เป็นเพื่อนที่ดีกับเขาได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
มีโอกาสได้คุยกับเขาไหมคะว่าเป็นข่าวขึ้นมา
ไม่ได้คุยเลย
เออ
ไม่ก็แบบก็คือก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันต้องเป็นข่าวแต่ว่าจริงๆแล้วก็ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีคนกล้ามาจีบกวางอ่ะเออ
ทำให้มันวางตัวยากขึ้นไหมคะ
<laughs> ใช่
ทรงอย่างเงี้ย
จริงๆเราก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะเพราะสุดท้ายแล้วว่าเราก็รู้ว่าอะไรมันคืออะไรงานก็คืองานเรื่องชีวิตส่วนตัวก็คือชีวิตส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยแยกแยกแยะได้ ใช่
นี่โสด
โสดค่ะโสดโสด
โสดจีบได้ไหม
จีบได้ค่ะ <laughs> แต่ไม่มีคนจีบ
อ๋อ อ๋อ
คือจริงๆมันก็จะเรียกว่ายังไงดีอ่ะคือเวลากวางสัมภาษณ์กวางก็บอกตรงๆอยู่แล้วว่าเวลาตอนไหนที่มีคนคุยไม่มีคนคุยอะไรเงี้ยจริงๆมันก็มีเข้ามาเรื่อยๆแหละแต่สุดท้ายแล้วอ่ะ ถ้าเราคุยแล้วมันไม่ใช่เราก็เป็นเพื่อนได้ถ้ามันใช่ก็คงมีโอกาสได้เห็นว่ากวางแบบมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็สามปีแล้วอะ <laughs> เนาะนานเหมือนกันเนาะ